ดีครับผม กับข้าวเย็นนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นน่องไก่เนาะ น่องไก่ไม่ได้ย่างนะครับ เอาไปอบ ใช้เวลาในการอบประมาณ 15 นาทีนะครับ นี่ ที่มันแดงๆ นี้ก็คือผมใช้ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยการโรยพริกป่นนะครับ แล้วเอาไปอบ มันก็จะออกมาแดงๆ ประมาณนี้นะ สีสันก็น่ารับประทาน ดูครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ นี่ น้ำจิ้มก็จะมีพริก ผักชี น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ นี่ และอันนี้ครับ ส้มตำ ส้มตำแบบเผ็ดจัดจ้านนะครับผม ตำเองนะครับ แต่ซื้อเส้นสำเร็จรูปที่ตลาดนะครับ เขาขายถุงละ 20 บาทครับ 20 โดยภาพรวม ข้าวเย็นนี้ครับผม มันจะมีผักแตงกวากับกะหล่ำปลีนะครับผม มาครับผม นี่จะมีแคบหมูด้วยนะครับ แคบหมูแบบกรอบๆ เดี๋ยวจะลองชิมแคบหมูให้ดูว่ามันกรอบแค่ไหนนะครับ สุดยอด อ่ะ โอเคครับผม กับข้าวเย็นนี้ครับ